สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับข่าวสารที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวที่เราอยากจะนำมาพูดคุยกันทั้งความเคลื่อนไหวของทีมชาติที่คงต้องลงรายละเอียดกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงของปฏิทินฟีฟ่าเดย์ด้วยแล้วก็มีข่าวสารของสโมสรนะครับที่อาจจะติดมาให้พวกเราได้ติดตามกันหน่อยหลังจากที่มีการพักการแข่งขันก็จริงแต่ทุกทีมก็ยังเตรียมความพร้อมอยู่เพื่อเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฟุตบอลลีกสูงสุดที่สถานการณ์ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยนะครับเรื่องแรกวันนี้ครับ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
มาเริ่มต้นกันที่การรายงานตัวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยก่อนจะทำศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกับเกาหลีใต้สองเกมนะครับเมื่อวานตั้งแต่ในช่วงสายๆเนี่ยก็มีนักเตะทยอยมารายงานตัวหลังจากเสร็จศึกฟุตบอลลีกครับในช่วงกลางสัปดาห์เมื่อวันพุธนะครับพอรุ่งขึ้นก็เดินทางเข้าโรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตซึ่งยังขาดตัวผู้เล่นจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างประเทศซึ่งจะตามไปสมทบที่เกาหลีใต้เลยนะครับเพราะว่าทีมไทยจะเดินทางไปล่วงหน้าเพื่อฝึกซ้อมที่นั่นก่อนมาซาทาดะ อิชิก็บอกว่าเป้าหมายในการเจอกับเกาหลีใต้ทั้งสองเกมก็ต้องการจะได้คะแนนให้มากที่สุดซึ่งก็รู้ดีว่าเกาหลีใต้เป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียดังนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมจะต้องเน้นรายละเอียดในการเล่นเป็นพิเศษโดยเฉพาะวินัยในเกมรับที่เขาเนี่ยพยายามจะใส่ให้กับนักเตะในชุดนี้ภายใต้การทำงานของเขาส่วนการขาดนักเตะที่เล่นในต่างประเทศที่มีโปรแกรมแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการวางแผนซ้อมในช่วงสองวันก่อนจะแข่งเอาไว้แล้วว่าจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยมีความเข้าใจที่เท่ากัน ทั้งเกมรุกและก็เกมรับซึ่งต้องมีความแม่นขึ้นเร็วขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ในช้อยไหนก็ตามทั้งการมีบอลอยู่กับตัวหรือการเสียบอลแล้วจะไปเอาบอลกลับคืนมายังไงการเปลี่ยนแปลงโค้ชของทางเกาหลีใต้เนี่ยตัวของอิชิไม่ได้สนใจตรงนั้นดูเพียงแค่วิธีการเล่นของตัวเองมากกว่าว่าจะทำยังไงให้ลงตัวกว่าเอเชียนคัพที่ผ่านมาเพราะยังไม่รู้เลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของเกาหลีใต้เนี่ยวิธีการเล่นจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าฉะนั้นต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดกับตัวเองไว้ก่อนถึงแม้ว่าเกาหลีจะเกิดปัญหาในการแข่งขันเอเชียนคัพที่ผ่านมาก็ตามแต่หน้าที่ของไทยคือการเตรียมความพร้อมและมองที่ตัวเองเป็นหลักก่อนชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับที่หายเจ็บกลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งในทีมชาติชุดนี้ก็บอกว่าร่างกายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พร้อมลงเล่นให้กับทีมชาติไทยแล้วก็คิดว่าอาจจะไปชนะเกาหลีใต้หรือเสมอก็ได้ไม่มีอะไรมาบอกอนาคตของทีมไทยได้นอกจากทีมช้างศึกเองที่จะรู้ตัวเองว่าพร้อมมากขนาดไหนส่วนกรณีที่เกิดปัญหากันภายในแคมป์ของเกาหลีใต้เนี่ยคงไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักกับเรื่องของศักยภาพนักเตะเพราะว่านักบอลทุกคนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนักเตะเกาหลีก็ไปเล่นในลีกนอกประเทศกันหมดไม่ได้มาสนใจเรื่องนอกสนามแน่นอนซนฮึงมินกับอีคังอินเป็นนักเตะระดับโลกอยู่แล้วเจชนาธิปคิดว่า นักบอลทีมชาติไทยก็คงดีใจที่ได้เจอกับนักเตะพวกนี้ในสนามและแน่นอนอยากเอาชนะให้ได้แม้ว่าจะเป็นการพูดที่ดูเวอร์ไปหน่อยแต่ก็พร้อมจะทำหน้าที่เพื่อชาติและจะทำให้ดีที่สุดชนาธิปก็ยังพูดถึงแฟนบอลไทยด้วยที่ซื้อบัตรเข้ามาชมเกมในบ้านที่ราชมังคลากีฬาสถานบอกว่าหลายปีมาแล้วที่ไม่ได้เล่นที่ราชมังคลาแบบคนดูเยอะขนาดนี้ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมและเชื่อว่านักบอลอยากเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองอยากได้ยินเสียงเชียร์และจะเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอน ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาที่ไม่ได้มีชื่อก็คงไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นะครับเพราะว่าเอกนิษฐ์เองเนี่ยแทบจะไม่มีเกมลงเล่นในเจลีกเลยก็มีการถามไปที่มาซาทาดะ อิชิโค้ชมาซาก็บอกว่าบุ๊กเองเนี่ยถอนตัวไปแล้วก็ไปร่วมซ้อมปรีซีซั่นกับทางอุระวะก็ทำให้ตัวของเอกนิษฐ์เองไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำงานและแท็กติกที่เขาได้ฝึกซ้อมให้กับนักเตะชุดนี้ประกอบกับในช่วงต้นซีซั่นที่เอกนิษฐ์เนี่ยยังไม่มีโอกาสลงสนามในเจลีกเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่โค้ชมาซาเนี่ยใช้พิจารณาในการเรียกตัวนักเตะมาติดทีมชาติดังนั้นการเลือกนักเตะในครั้งนี้จะมองตัวที่เคยเล่นในเอเชียนคัพเป็นตัวเลือกก่อน ส่วนหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็คือในแคมป์ทีมชาติเนี่ยอิชิได้พูดคุยกับลูกทีมในการเจอกันครั้งแรกนักเตะเก่าที่เคยร่วมงานกับเขาเนี่ยคงเข้าใจแต่ว่านักเตะใหม่ที่เพิ่งจะเข้าแคมป์ทีมชาติถึงแม้จะมีไม่เยอะแต่คงต้องย้ำเตือนกันโดยมวลรวมนะครับซึ่งมีการตั้งกฎสามข้อแล้วก็เอ่ยปากขอให้นักเตะทำตามด้วยข้อแรกคือการตรงต่อเวลาข้อสองคือการดูแลร่างกายให้สมบูรณ์และข้อสุดท้ายคือการเก็บความลับในทีมอย่านำข้อมูลภายในไปบอกให้กับคนนอกหรือว่าสื่อได้รู้ก่อนโดยปกเกล้าอนันต์มิดฟิลด์จากแบงคอกยูไนเต็ดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในเรื่องนี้และตัวของปกเองเนี่ยก็บอกว่าเกมกับเกาหลีมันเป็นแมตช์ที่ยากอยู่แล้วในเรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นเกาหลีเหนือกว่าไทยชัดเจนแต่นักเตะไทยทุกคนเนี่ยมีความหวังที่จะคว้าแต้มกลับมาที่ประเทศไทยให้ได้ซึ่งจะทำให้แมตช์ที่สองที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อพูดถึงราชมังคุณนนท์พันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเดินทางไปด้วยตัวเองนะครับตรวจเช็คความพร้อมก่อนเกมนัดที่สี่ของบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราจะกลับจากเกาหลีใต้เนี่ยมาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเขาบ้างในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับตั๋วเข้าชมการแข่งขันถูกจำหน่ายหมดแล้วในทุกโซน ซึ่งมาดามแป้งก็ได้ขอบคุณดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสมาคมมีการปูหญ้าสนามใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการลงเล่นในแมตช์นี้ซึ่งแน่นอนก็ต้องปูใหม่แหละครับเพราะว่าก่อนที่จะปูใหม่เนี่ยมีสองคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับทั้งโคเพแล้วก็เอชชีรานสนามมันเละไปหมดเลยล่ะครับแต่ก็มีการปรับปรุงจนได้คุณภาพซึ่งอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับมีการจัดระเบียบกันมากขึ้นในการใช้พื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ซึ่งถึงแม้จะเป็นสนามกีฬาแต่ผมว่าเข้าใจนะครับว่าถ้ามันหารายได้เอาเข้ามาพัฒนาองค์กรกีฬา หรือมาหล่อเลี้ยงอีกหลายชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าสนามกีฬาต่างประเทศเขาก็ทำกันแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันน้อยเกินไปดังนั้นเนี่ยหลายๆส่วนที่ยังไม่ได้ปรับปรุงก็ขอร้องด้วยนะครับทั้งเรื่องของระบบการจัดการการเดินทางเข้าสนามของแฟนบอลเรื่องของที่จอดรถเรื่องของห้องน้ำห้องท่าที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคนซื้อบัตรเข้ามาอย่าคิดเพียงแค่ว่าจะขึ้นราคาบัตรแล้วเนี่ยแฟนบอลที่เข้ามาดูก็อยู่กันไปตามมีตามเกิดเพราะทั้งหมดเนี่ยมันคือภาพและชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับจากนั้นไปต่อกันที่ ยู ยี่สิบสาม ครับก็มีการรายงานตัวพร้อมๆกับทีมชาติชุดใหญ่เพราะว่ามีศึกสำคัญจะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหรือว่าวาฟครับที่ซาอุดิอาระเบียนะครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มีนาคมเป็นการทดสอบทีมเตรียมความพร้อมก่อนจะไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมที่กาตาร์เพื่อชิงตั๋วโอลิมปิกความหวังของเราเนี่ยอาจจะไปถึงจุดนั้นยากนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ลองแบบเต็มที่เราก็จะไม่รู้ว่าสมัยหน้าครั้งหน้าทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ต้องเตรียมทีมยังไงเพื่อให้ทัดเทียมกับชาติคู่แข่งโดยโค้ชอิสระศรีทโรนะครับกุนซือใหญ่ก็มีการเรียกนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนมารายงานตัวโดยครั้งนี้นะครับมีการเปิดตัวคุณกิตติศักดิ์จิรภาสุขสกุลเป็นหัวหน้าคณะทำงานทีมชาติไทยในรุ่นนี้นะครับคือไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมนะครับเป็นทีมงานที่ บี จี ปทุมเนี่ยส่งมาดูแลโดยเฉพาะนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของที่กินที่อยู่หรือว่าการจัดการทุกๆอย่างนะครับคนนี้จะเป็นคนคอยดูแลเพื่อไม่ให้ขาดตกบกพร่องการวางแผนการเดินทางหรือทุกๆเรื่องที่เป็นเรื่องนอกสนามเพื่อให้นักเตะและก็ทีมงานโค้ชเนี่ยได้มีเวลาโฟกัส การฝึกซ้อมและการลงแข่งขันอย่างเต็มที่แผนงานของ ยู ยี่สิบสาม นะครับก่อนออกเดินทางไปซาอุเนี่ยจะลงฝึกซ้อมทั้งหมด สี่ ครั้งที่สนามภายใน วาย เอช เอ นะครับศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดจากนั้นเดินทางไปซาอุในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมในช่วงบ่ายทีมไทย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเล่นเกมแรกพบกับเกาหลีใต้นะครับที่อัลฟาเตสเตเดียม ในช่วงกลางคืนวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลาเที่ยงคืนตามเวลาไทยถ้าเกิดนับเป็นวันใหม่ก็คือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ถ่ายทอดสดให้พวกเราได้ชมกันยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับส่วนสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงครับได้มีการพิจารณาเห็นชอบให้ดำเนินการกับทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของนายพงศิริถาราชวงศ์ศึกหรือว่าคุณตาลนะครับอดีตเจ้าของทีมลำพูนวอริเออร์กับพวกกรณีเว็บไซต์พนันและก็ Facebook ซึ่งมีเครือข่ายเกี่ยวข้องกันโดยส่วนที่สำนักงานปปงได้ดำเนินการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินก็คือริบทรัพย์สินทั้งหมดนะครับจำนวน แปดสิบเก้า รายการมูลค่ารวมแล้วเนี่ยประมาณ หกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลแพ่งและนอกจากนี้นะครับคณะกรรมการธุรกรรมเนี่ยก็ยังมีคำสั่งให้ยึดและก็อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวด้วยอันนี้คือเพิ่มเติมนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รายการประกอบไปด้วยรถยนต์หรูเงินสด สินค้าแบรนด์เนมแล้วก็บัญชีเงินฝากธนาคารมูลค่าประมาณ สามสิบแปด ล้านบาทด้วยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้ถูกจับกุมไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับส่วนความวุ่นวายในเซมิโปรลีกในโซนภาคตะวันออกระหว่างทีมหัวสำโรงเกตเวย์กับนครนายก เอฟ ซี ที่ต้องยุติการแข่งขันชั่วคราวนะครับหลังเกิดเหตุการณ์วุ่นวายถึงขั้นมีการทำร้ายร่างกายและก็เป็นเหตุให้นครนายกตัดสินใจขอกับผู้ควบคุมการแข่งขันให้ยุติเกมครับเพื่อความปลอดภัยของสโมสรเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทนะครับ มีผลการตัดสินออกมาเรียบร้อยโดยจะให้ทั้งสองทีมกลับมาลงแข่งขันต่อในช่วงครึ่งหลังและก็มีการกำหนดวันแข่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแต่จากความวุ่นวายที่มีการทำร้ายร่างกายต่อยกันเนี่ยนะครับทางหัวสำโรงเกตเวย์ในฐานะเจ้าบ้านก็ต้องถูกลงโทษฐานควบคุมแฟนบอลของตัวเองไม่อยู่ซึ่งตามกฎเนี่ยจะลงโทษปรับเงินถึง หนึ่งแสน บาทและจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดทำให้การแข่งขันนั้นยุติลงองค์กรสมาชิกต้นสังกัดของกองเชียร์ที่ก่อเหตุจะต้องรับผิดชอบต่อค่ารักษาพยาบาลค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินตลอดจนค่าเสียหายตามที่ฝ่ายสิทธิประโยชน์เรียกร้องและก็ปรับทีมนั้นให้แพ้แต่ด้วยเป็นการแข่งขันในระดับเซมิโปรลีกทำให้ทีมจะถูกปรับเงินแค่หนึ่งในสามของอัตราที่กำหนดไว้ในบทลงโทษคือ หนึ่งแสน บาทเนี่ยหนึ่งในสามก็จะปรับเงินเหลือ สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับส่วนหนึ่งเรื่องก็คือสโมสร อี จี วาย ไทยหรือว่าทีม อี กี้ ที่ผมเรียกเลยนะครับปรากฏว่ามันอ่านว่า อี จี วาย ไทยนะเป็นทีมจากเซมิโปรลีกโซนกรุงเทพและปริมณฑลถูกปรับแพ้สองเกมติดแล้วนะครับนัดล่าสุดที่พบกับลูกอีสานทีมไม่มีนักกีฬาลงแข่งขันครับทำให้ถูกฝ่ายจัด ลงโทษให้พ่ายไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบมีนาคมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในเกมที่พบกับทางฟูเทรายูไนเต็ดก็ไม่สามารถทำการแข่งขันได้เนื่องจากทีมมีปัญหาไปเช่าสนามของม.กรุงเทพวิทยาเขตรังสิตปรากฏว่าถูกปรับแพ้ ศูนย์ต่อสอง เพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินค่าเช่าสนามทีมก็มีหนังสือแจ้งเตือนพฤติกรรมนักกีฬาที่ไม่ได้เดินทางมาทำการแข่งขันโดยเตรียมยกเลิกสัญญาแล้วก็ฟ้องแพ่งเอาผิดกับผู้เล่นของทีมต่อไปขณะที่บทลงโทษจากการที่ถูกปรับแพ้นะครับสโมสรจะถูกลงโทษตามระเบียบคือปรับเงินในครั้งแรกเนี่ย ห้าหมื่น บาทแล้วก็ครั้งต่อๆไปเนี่ยปรับครั้งละ หนึ่งแสน บาทและต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันตามที่จ่ายจริงนอกจากนั้นครับต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้กับทีมเยือนในกรณีที่ตัวเองเนี่ยเล่นเป็นเจ้าบ้านไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้ทีมเนี่ยถูกปรับเงินเป็นจำนวนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับแต่ด้วยการที่สโมสร อี จี วาย ไทยเนี่ยเป็นทีมระดับเซมิโปรลีกทำให้ค่าปรับที่ต้องจ่ายเนี่ยลดลงมาเหลือที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับก็วุ่นวายกันพอสมควรนะครับสำหรับเซมิโปรลีกที่มีปัญหากันแทบจะทุกสัปดาห์เลย ช่วงนี้ติดตามข่าวสารได้แบบนี้ในทุกๆวันแน่นอนนะครับผ่านทางคิดไซโคอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ทุกช่องทางของเรานอกจาก YouTube มี Facebook นะครับมี TikTok แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับฝากกดให้ด้วยละกันส่วนในช่วงท้ายนี้นะครับสินค้าของทางโกหมึกนอกเหนือจากที่เราจะมีปลาหมึกนะครับมีถั่วแล้วอ่าแล้วก็โอ้โหจริงๆ วันนี้เรามีอันนี้ป่ะ เฮ้ยวันนี้เราไม่มีอันนี้นี่มา เมล็ดมะม่วงอีกป่ะอ่านี่นี่นี่ อันนี้ถั่วลิสง เมล็ดมะม่วงไหนเอ่ย อ้าวนี่ไงตายแล้วอ่านะครับก็จริงๆสินค้าเนี่ยนอกจากตรงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับในรอบเดือนก็คือช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่าเทศกาลถือศีลอดนะครับก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสำหรับฟรุตมาเนียอินทผลัมอบแห้งนะครับสามร้อยห้าสิบกรัมก็โปรโมชั่นนี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยห้าบาทก็เฉพาะที่ท็อปแมคโครแล้วก็โกโฮเซลอย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้าของทางโกหมึกได้เลยผ่านในช่องทางของคิดไซโค้งตรงนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ